สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับอ่านปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้สุดพิเศษกันไปเลยนะฮะเราอยู่กับเจ้า REVO Cab ใส่ตู้ทึบนะครับ หน้าครบทุก gen มีแบบไหนบ้าง เรามีให้คุณลูกค้าเลือกกันแบบครบครบจบจบภายในร้านเดียวเลยนะฮะฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและเดี๋ยวเราจะมีการอัปเดตตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับให้คุณลูกค้าได้รับชมกันเรื่อยๆ ทางช่อง YouTube ของเราแน่นอนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเริ่มพาไล่ดูกันแต่ละคันดีกว่านะฮะตอนนี้เนี่ยตัวรถกระบะแคปเนี่ยค่อนข้างที่จะมีคุณลูกค้าสนใจกันเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นแคปที่ใส่ตู้ทึบ หรือว่าแคปแต่งซิ่ง หรือว่าเป็นแคปเดิมๆ ตรงนี้เรามีคุณลูกค้าเลือกทุกหน้า ถ้าเกิดเป็นในเรื่องของตัว REVO นะครับร้านเรารับจบทุกรุ่นแน่นอนนะครับส่วนของตัวหน้าแรกก่อนเลยดีกว่านะครับก็จะเป็นตัวหน้าแบบนี้เลยนะฮะเป็นตัวหน้า A1 นะครับกระจังหน้าโครเมียมนะฮะโลโก้ไฟหน้าอะไรทุกอย่างอันนี้คือเดิมๆจากโรงงานสำหรับตัวโมเดลปี 2016 นะครับตัวรถเนี่ยเป็นเครื่อง 2.4 ตัว J Plus นะฮะรถปี 2016 นะครับก็จะมีแบบเดิมๆก็คือตัวรถนะฮะหน้าเดิมอยู่แต่ว่าล้อแม็กอะไรอย่างนี้เราใส่กับคุณลูกค้าหมดแล้วเจ้าแม็กคู่หน้าก็ได้ หรือว่าเจ้าล้อหลังเป็นกระทะผ่าก็ได้นะครับส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของตัวตู้นะครับตรงนี้ถ้าเกิดคุณลูกค้าต้องการใส่ตู้ทึบด้วย เราก็จดทะเบียนลงเล่มให้นะครับและก็ในเรื่องของตัวล้อหลังเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดอยากได้เป็นล้อกระทะผ่าเดี๋ยวเราจัดให้นะครับรัดด้วยยางมิชลิน XCD เลยนะครับในเรื่องของตัวรถตรงนี้เนี่ยคุณลูกค้าทุกคนสามารถเลือกได้อยู่แล้วครับตามการใช้งานตามความชอบตามสไตล์ของแต่ละคนนะครับแต่ถ้าเกิดหน้าแบบนี้ยังไม่อินสักเท่าไหร่นะฮะมาดูเป็นตัวคันที่ 2 กันต่อนะครับ REVO 2.4 ตัว J Plus เช่นเดียวกัน แต่ว่าคันนี้จะเป็นตัวหน้า A4 หรือว่าหน้า Rocco ที่เรารู้จักกันดีนั่นเองนะครับนี่จะสวยขึ้นมา นี่จะใหม่ขึ้นมา หล่อขึ้นมา เท่ขึ้นมานะครับถือว่าเป็นตัวหน้ายอดนิยม ไม่ว่าจะเป็นตัวกระบะตอนเดียว หรือว่าเป็นตัวแคปที่ใช้วิ่งงานในเชิงพาณิชย์หรือว่าจะเป็นตัวแคปแบบธรรมดาแต่งซิ่งสวยๆนะฮะยอดนิยมเลยคุณลูกค้าส่วนใหญ่ชอบหน้านี้กันเยอะมากนะครับรุ่นเดียวกันปีเดียวกันนะครับทุกอย่างเหมือนกันหมดแตกต่างกันในเรื่องของตัวด้านหน้าอย่างเดียวนะครับคราวนี้คันที่ 3 อันนี้ถือว่าเป็นสุดเด็ดนะฮะ หน้าตัวโฉม Minor Change ปี 2020 ล่าสุดนี้เองนะครับ ก็จะเป็นตัวหน้ายักษ์ยักษ์แบบนี้เลย หล่อๆแบบนี้เช่นเดียวกันนะฮะ ถามว่าสวยไหม สวยนะครับคุณลูกค้า ถ้าเกิดเรามองแบบผิวเผินเนี่ยเราจะดูว่าเป็นดำด้าน แต่จริงๆเนี่ยมันเป็นดำด้านที่ใส่ประกายมุกเข้าไปด้วยนะครับ ไฟหน้ามีการเปลี่ยนแปลงครับ แน่นอนเป็นตัวโคมไฟหน้าใหม่นะฮะ ตรงนี้มายกยวงนะฮะ มายกชุดเลยถ้าเกิดเราใส่ให้กับคุณลูกค้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวไฟหน้ากระจังหน้านะครับ แล้วก็รายละเอียดอื่นๆเล็กน้อยๆตรงนี้เราทำให้ใหม่หมดนะฮะ ขึ้นอยู่คุณลูกค้าแล้วนะครับ ถ้าเกิดดูคลิปนี้จบแล้วสนใจเป็นรถกระบะแคปใช้งานในเชิงพาณิชย์ หรือว่าเป็นตัวตอนเดียวก็แล้วแต่ ต้องการในเรื่องของตัวรีโวให้ครบให้จบภายในร้านเดียว ติดต่อที่เบอร์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนของตัวราคานะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ 449,000 บาทนะครับ มีทั้งตัวเกียร์ธรรมดาแบบ 5 สปีดนะครับ มีทั้งตัวเกียร์ออโต้แบบ 6 สปีดนะฮะ ตรงนี้ขึ้นอยู่คุณลูกค้าแล้วนะครับ มาเลือกมาชมตัวรถที่ร้านก่อนได้นะครับ แต่ว่าในเงื่อนไขอีกอย่างหนึ่งอะสมมติว่าคุณลูกค้าดูเป็นตัวหน้านี้ไว้นะครับ แต่อยากเอามาแปลงใส่เป็นตัวคันนี้ได้ไหม ได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็ขอฝากเจนนุ่นโบไว้ข้างหลังนี้ด้วยนะครับ ใครสนใจไงก็ติดต่อเข้ามาได้เลย แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันที่ร้านครับ สวัสดีครับ